ค่ะ จากวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะคะ เนื่องจากท่านผอ.สมพงษ์พนมชัยค่ะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีติดภารกิจนะคะ ก็เลยมอบหมายให้ข้าพเจ้าค่ะ นางสาววิภาวีสุฉันทบุตร รับหน้าที่ในการประกาศผลการแข่งขัน ประเภทหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมนะคะ ขออนุญาตรายงานคะแนนดังนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมโอ่งมังกรวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีค่ะ ต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม PLB กล้วยตากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ทีม เมกะตอนวิทยาลัยเทคนิคลำปาง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ ได้แก่ทีม เมืองร้อยเกาะวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี อีกสองอันดับนะคะก็คือรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งค่ะ ทีมฉลามวิทย์โรบอทวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีค่ะ และรางวัลชมเชยอันดับสองนะคะ ทีมพิมาย เอ จี วี วิทยาลัยเทคนิคพิมายค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะ เป็นรางวัลเทคนิคยอดเยี่ยมค่ะ ได้แก่ ทีมโอ่งมังกรวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกทีมเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ